สวัสดีค่ะ SCR ราชาแร็คหลังคาจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้นะคะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชม Isuzu D-MAX สี่ ประตู สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้นะคะเดินทางมาติดตั้งราวหลังคากับทางเรานะคะ ซึ่งราวหลังคาสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ มีทั้งหมด สอง ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นแบบแปะกาวหลอก ส่วนประเภทที่สองนะคะ เป็นแบบใช้งานได้จริงนะคะ คันนี้นะคะเลือกเป็นแบบใช้งานได้จริงค่ะ แน่นอนค่ะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถของคุณลูกค้าอย่างเห็นได้ชัดเลย เห็นไหมคะ สวยงามค่ะ พอติดแล้วสวยงามแนบเนียนไปกับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะคะ ให้ชมใกล้ๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ ด้านในมีร่องนะคะ เหมือนเลยนะคะ อ่ะ งานเนียนงานสวยมีคุณภาพค่ะ เห็นไหมคะ คุณลูกค้านะคะสามารถติดตั้งแหลกหลังคาเพิ่มได้นะคะ ติดตั้งชุดคานขวางเพิ่มได้นะคะนำไปติดชุดจับจักรยานได้นะคะนำไปติดเต็นท์นอนได้นะคะ เห็นไหมคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะ งานดีมีคุณภาพมาที่เรานะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ อยากได้งานสวยงานดีงานมีคุณภาพนะคะ เรียนเชิญมาที่ SCR ราชาแหลกหลังคานะคะ เรามีราวหลังคาสำหรับรถหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อจัดจำหน่ายนะคะ สอบถามพูดคุยกันได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สอง ห้า เก้า สอง สอง นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า หก เก้า แปด สอง สี่ สอง แปด เก้า นะคะ หรือจะแอดไลน์มาปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ ที่ แอท ไซน์ เอส ซี อาร์ สี่ เอ็กซ์ สี่ นะคะ เรายินดีให้คำปรึกษานะคะ พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ ว่ารถรุ่นนี้ติดแบบไหนสวยนะคะ ยินดีดูแลนะคะ ยินดีบริการยินดีรับใช้คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรนะคะ เรามาอัปเดตหน้าเพจให้คุณลูกค้าได้รับชมเพิ่มเติมกันอีกเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ